วาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโล โค วินัส เตภวัตวันตรายโย สุขี ทายุโกภวะสัพพิติโย จันตุสัพพะโล โค วินัส เตภวัตวันตรายโย สุขี ทายุโกภวะสัพ พิโย วิวัจจันตุสัพพะโล วินัสตุมาเต โย สุขีที ขายุโกภวะอ ธนาสิ เลสเน โห ทาปัจจายโน จัต ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พระลังกาเลททันติสปัน วัฏันโย วิตมัน กาเล นะทินังอลิเย โสโอโชโพ โสตาทิโสเวปัสสนมนาตัน วิปุลาโห ติ กินาเย ตัทธาอนุโม ทัน ยาวัจจังกาลอนติวานาเตนะทาน ดาเต ปิปุญญาสภาคิโน ตัต ทะเต อาปติวานาจิตโต ยัตถทินังมหา ในปะละโลกาสมิงปฏิทาโหติ นินานเต อายุโท ปละโท วันนาโท ปฏิภาณโท สุขัสสะทา เมธาวิสุขังโส อธิคา โย ทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิ นาโท ทีคายุยัน โห ติยัตถยาโทปปัจจเต เต ววตุสัพ พลังรักขันตุสัพ วตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธา โตเตภวตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวตาสัพพธัม นุภาเว นัสทธาโส ทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโส ทิภ วันตุเต
อันธรรมยังสาธุการังกโรมะเสสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศล ผลนี้เทินกราบพระพร้อมๆกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แล้วก็ทุกท่านนะครับที่ นำยอดนะครับ กฐินที่ท่านได้นำพามาแล้วก็ รวบรวมนะครับนะ นะครับก็เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกให้ลง
อาจารย์คิดนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์คิดประชาสัมพันธ์ต่อแล้วก็กล่าวนะครับนะ ครับก็บรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ ยอดนะครับ ยอดกฐินของท่านนะครับที่ท่านนำมานะครับนะฮะทุกยอดแล้วก็รวบรวม นะครับแล้วก็ เตรียมไว้นะครับว่าเดี๋ยว ยอดเท่าไหร่นะครับก็มาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะครับนะ